สวัสดีครับ นี่คือ TV สามร้อยหกสิบ องศาเรื่องเด่นเย็นนี้กับผมธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณนะครับ วันนี้ผมกลับมาแล้วครับ และวันศุกร์สุดสัปดาห์เราติดตามการคาดการณ์อากาศสัปดาห์หน้านะครับ หลังจากสัปดาห์นี้สภาพอากาศเกิดความแปรปรวนตอนบนหนาวเย็นส่วนตอนล่างอ่วมฝนเลยนะครับ สัปดาห์หน้าสถานการณ์เหล่านี้จะคลี่คลายขณะที่ภาคเหนือจะขึ้นแชมป์อากาศเย็นของสัปดาห์หน้าครับ จากกราฟิกข้อมูลอากาศครอบครัวข่าวสามตัวการความปั่นป่วนของสภาพอากาศประจำสัปดาห์นี้ก็คือความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีนที่แผ่ลงมาด้วยกำลังที่ค่อนข้างแรงนะครับ เวลาลมหนาวข้างบนลงมาแรงครับก็จะทำให้ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้นั้นมีกำลังที่แรงขึ้นด้วยนะครับ ผลจึงเป็นภาพดังต่อไปนี้นะครับนั่นก็คือว่าภาคใต้เจอกับฝนตกหนักหลายวันเลยครับน้ำท่วมในหลายพื้นที่ด้วยขณะที่ทางเหนืออีสานมีอากาศที่หนาวเย็นลงอุณหภูมิต่ำสุดต่ำกว่า ยี่สิบ องศาเกิดขึ้นเป็นบริเวณกว้างครับแล้วกลับมาอีกครั้งนะครับสัปดาห์หน้าสถานการณ์จะคลี่คลายลงก็เพราะว่าตอนนี้ความกดอากาศสูงจากจีนได้อ่อนกำลังลงผลคืออุณหภูมิในประเทศไทยตอนบนนั้นจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาแต่คนที่ชอบอากาศหนาวเย็นไม่ต้องกังวลนะครับสัปดาห์หน้าความเย็นที่สะสมมาของหน้าหนาวก็ยังทำให้ทั่วไทยนั้นยังมีอากาศเย็นในตอนเช้าให้ได้สัมผัสกันอยู่แม้แต่ตอนเช้าในสัปดาห์หน้าของคนกรุงเทพและปริมณฑลด้วยนะครับและจากความสัมพันธ์ของลมหนาวและลมมรสุมนะครับเมื่อลมหนาวอ่อนลมมรสุมจึงอ่อนลงด้วยจากนี้ฝนใต้จึงลดความรุนแรงลงเหลือเป็นฝนปกติที่ไม่ซ้ำเติมกับปัญหาน้ำท่วมในหลายพื้นที่เลยนะครับดังนั้นครับสัปดาห์หน้าการคาดการณ์แม้อุณหภูมิจะสูงขึ้นแต่อีสานก็ยังได้หนาวเย็นอยู่นะครับโดยเฉพาะตอนบนอุณหภูมิต่ำสุดยังลงได้ถึง สิบเก้า องศาครับส่วนภาคอื่นๆนั้น ยี่สิบ องศาต้นๆนะครับแต่สำหรับภาคเหนือต้นสัปดาห์หน้ายังจะมีลมเย็นจากทางตะวันตกพัดเข้ามาอีกครับทำให้แม้คนอื่นๆเขาอุ่นขึ้นแต่ภาคเหนือจึงขึ้นแชมป์อากาศเย็นในสัปดาห์หน้าอุณหภูมิต่ำสุดสัปดาห์หน้าจะลงไปถึง สิบหก องศาเลยนะครับขณะที่ภาคใต้ครับสัปดาห์หน้าฝนจะไปทรงๆอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทางฝั่งอ่าวไทยนะครับส่วนฝั่งอันดามันนั้นฝนจะอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่คลื่นลมจะกลับมาปกติเรือเล็กออกหาปลากันได้นะครับสรุปพยากรณ์สามร้อยสิบองศาครับ เมื่อหนาวเย็นอยู่แล้วอากาศอุ่นขึ้นนะครับสิ่งที่ตามมาเสมอก็คือหมอกหนาในตอนเช้าตั้งแต่พรุ่งนี้ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนขอให้คุณผู้ชมระวังการสัญจรผ่านหมอกหนาไว้ด้วยนะครับย้ำนะครับสถานการณ์ความแห้งแล้งกำลังทวีความรุนแรงขึ้นขอให้ใช้น้ำอย่างประหยัดกันด้วยนะครับ เรามาตามกันต่อในช่วงข่าววันใหม่เลยนะครับเพราะนี่คือ ทีวี สามร้อยสิบองศาครับ